พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ความรักของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง และเผยออกมาในการประทานพระจิตเจ้าให้มาสถิตในเรา พระองค์ประทานความหวังแม้ในเวลาทุกข์ยาก เราจึงมั่นใจได้ว่าเราจะไม่ผิดหวัง เพราะพระเจ้าจะทำให้ทุกสิ่งสำเร็จตามพระประสงค์ คริสตชนควรมีประสบการณ์แห่งการตระหนักรู้ภายในอย่างลึกซึ้ง ถึงความรักที่พระเจ้ามีต่อเรา พระเจ้าทรงให้เรารับรู้ถึงความรัก ที่หลั่งไหลมาจากพระองค์ ซึ่งเปาโลยืนยันว่า ท่านมีศักยภาพเพราะพระเจ้าประทานให้ ดังนั้นจึงมีคนมากมายที่ได้รับความบริบูรณ์ตามแผนการของพระเจ้า เพราะพระเจ้าประทานให้ด้วยทรงรักเรา ทุกสิ่งมีขึ้นตามพระประสงค์หรือในเวลาของพระองค์ เพื่อทรงช่วยเราให้รอด ก่อนหน้านี้เปาโลเคยกล่าวถึงแนวคิดเรื่องการถวายบูชาชดเชยบาป และในวันนี้ท่านได้กล่าวย้ำอีกครั้งว่า พระเยซูเจ้าทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา ในขณะที่เรายังเป็นคนบาป ความจริงนี้จึงเป็นความหวังของผู้สิ้นหวังให้แน่ใจว่า เราจะรอดพ้น จากการทำบาปในอดีตนั้น เราจะได้รับการช่วยให้รอดอย่างแน่นอน หากเรากลับใจมาเชื่อในพระเยซูเจ้า และยังทำให้เราได้เห็นความรักที่ยิ่งใหญ่กว่าความรักที่ดีที่สุดของมนุษย์ ยิ่งเรามองไปที่กางเขน ก็จะยิ่งได้รับการตอกย้ำว่า พระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์เพื่อใคร กิจการของพระองค์มีผลต่อชีวิตของเรา เพราะเราได้กลับคืนดีกับพระเจ้าแล้ว สิ่งที่เราต้องตระหนัก จึงเป็นการต้องสละตนเองเพื่อพระองค์ ผ่านทางเพื่อนพี่น้องทุกคน วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระจิตเจ้าทรงช่วยนำให้เราได้ดำเนินชีวิตในความสว่าง
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุท ข้าคิดถึงเมื่อคราบัพติศมานั้น ครั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้า